So, you want to hear a story, huh? Come, I'll tell you everything you need to know.
There is a world beyond the Borderlands. A world forged by wonder and ruled by fate. A glorious fantasy realm chock full of shooting, looting, and mystical, magical, spelly stuff.
Who's ready to rickety roleplay? Spoiler, it's you, baby.
Kick his ass, Louie.
For the Queen! This isn't a blessing! It's a blasting!
Tiny Tina's Wonderlands จิ๋วจี๊ดแสบสะท้านแดนพิศวง
Ay, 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 ay. Roll for initiative, suckers!
ผลงานหฤหรรษ์ชิ้นล่าสุดจากค่าย Gearbox สตูดิโอผู้ให้กำเนิดความเพี้ยนของเกมขวัญใจชาว เอฟ พี เอส อาร์ พี จี อย่าง Borderlands เกมไซไฟแฟนตาซีสุดปั่น ปะปนไปด้วยความเกรียน เพี้ยนหนักด้วยการเดินเรื่องเอาแต่ใจ ไร้ซึ่งแก่นสาร
In that case, you gotta prove your badassitude because reasons!
อะไรกันครับเนี่ย
This is awesome!
แซมด้วย dialogue แสนกวนโอยพ่นคำกันอย่างสนุกปาก
Hey, beautiful. Can I get your serial number?
Gameplay สุดจัดจ้านที่พริ้วไหวขึ้นทุกภาค ลืมไม่ลงคือบอสสุดเท่ สุดขยะแขยงไล่ไปถึงสุดปั่นประสาท
Ah, yeah!
Wow, making a great first impression on the new Vault Hunter, everyone.
Here we go now.
ไม่ว่าจะมีใครเรียกร้องหรือไม่ มาถึงตอนนี้เหล่าแก๊ง Vault Hunter ก็เปลี่ยน gen สาดกระสุนมาถึง สาม ภาคแล้ว แต่ที่แฟนคลับรู้กันดี คือถ้าหากให้ยกตัวละครที่สันดานจี๊ดสุดในรุ่นมาเมา ชื่อของ Tiny Tina ก็ต้องเด้งขึ้นมาอย่างไม่ลังเล สาวแสบเล็กพริกขี้หนูคนนี้ คือมือระเบิดนิสัยเกรี้ยวกราดและสมาธิสั้นเอาเรื่อง ฉะนั้นเรื่องความกาว เรียกได้เลยว่าเลอะเทอะทะลุกราฟ จนต้องกราบนักพากย์สาวร้อยเสียงแอชลีย์เบิร์ชที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เสียงแหลมแสบหูเช่นนี้ จะให้เสียงตัวละครมาแล้วทุกแนว น่าธรรมดาที่ไหนล่ะ
Yes! That
ด้วยความเพี้ยนเซียนทีนถึงเพียงนี้ คงไม่ต้องเขินอะไรให้มาก ถ้าแม่จิ๋วจี๊ดพริกเรียกพี่คนนี้ จะมีเกมภาคแยกเป็นของตัวเอง
That's right! Welcome to my Wonderland!
Tiny Tina's Wonderlands เป็นเรื่องราวต่อจาก Borderlands สอง และภาคแยกก่อนหน้า อย่าง Tiny Tina Assault on Dragon Keep ที่ให้ผู้เล่นได้ออกลุยเป็นตัวละครโนเนมในบอร์ดเกมของเจ้าทีน่ากติกาก็มั่วซั่วชั่วสุดๆ แล้วแต่เจ้าตัวเขาจะสรรหา
What? The gatekeeper was actually the handsome sorcerer all along? Plot twist!
Wait, what? That makes zero sense.
Plot twist!
ตลอด gameplay ห้า ชั่วโมง คือคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
Whoop, time out. I gotta take this. This Tina.
It's Mister Torgue! Tina, put me in the game!
Okay, the gatekeeper is now Mister Torgue.
Woo! Fan to see you! Wow!
แค่นี้ก็เหนื่อยใจกันจะแย่ ยังจะมีภาคต่อตามมาอีก โอ้โห หัวจะปวด
Wait, why the hell are we playing this kids game?
Oh, you know, maybe because- Shut the hell up, Morty!
Tina? She's right, though. Shut up.
พอเป็นภาคใหม่ กาวก็ต้องกระปุกใหญ่กว่าเดิม เมื่อ Tiny Tina เจ้าเก่าเจ้าเดิม ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจอย่าง Dragon Lord
Dragon Lord is free, suckers!
จอมทรราชบ้าพลัง ที่มีเป้าหมายอยากยึดครอง Wonderlands และขจัดความเป็นฮีโร่ให้หมดสิ้น
I'm invincible!
ก๊วนคนบ้องทะลุจักรวาลจึงต้องรับบัญชาจากเจ๊ทีน่าเพื่อปราบปรามความชั่วร้าย ให้หายไปจากโอเวอร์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 โทษทีฝุ่นเข้าคอ เป็นธีมบอร์ดเกมทั้งที มันก็คงจะกระไรอยู่ถ้าไม่คารวะสุดยอดบอร์ดเกมในตำนาน อย่าง Dungeons and Dragons รู้ว่ารักแต่ก็มักง่ายเกิน เปลี่ยนเป็น Bunkers and Badasses แบบดื้อๆ
Hold on, what game are we playing here?
We're playing Bunkers and Badasses, baby!
ซึ่ง Overworld เนี่ย ก็เหมือนกับแผนที่โลก ที่แปรรูปมาเป็นเวอร์ชันบอร์ดเกม โดยเปรียบว่าตัวละครของเราเป็นหมาก ใช้เดินทางไปยังเมืองหรือ dungeon ต่างๆ เพื่อรับ quest ต่อสู้กับศัตรู และเก็บของรางวัลที่กระจัดกระจายไปทั่ว map
Tina, you left a cheese curl on the board.
Mayhaps it is a, uh, a, a powerful ancient meteor, and it begins to rise from the ground.
เติมของเพิ่มความกาวด้วยเสียงพากย์สุดปั่นของก๊วนนักแสดงตลกแห่งยุคแอนดี้แซมเบิร์กให้เสียงเป็นกัปตันวาเลนไทน์จอมหัวแข็ง
I am Valentine, gallant adventurer.
วันด้าไซค์นักแสดงตลกหน้าตายสายซีรีส์ให้เสียงเป็นเฟร็ด
The undead fall beneath our blade! Ah!
และนักแสดงแหบฮาวิลอาร์เนตแพ็คความเกรียนมาเต็มร้อย เพื่อมาให้เสียงดาร์กลอร์ดที่ภายนอกอาจจะดูร้ายกาจแต่ภายในคือแบ๊วสุดๆ แม้ภาคนี้จะเป็น side story แบบเดียวกันกับ Assault on Dragon Keep แต่ทีม Gearbox ก็ขอเล่นใหญ่ เพิ่มระบบคลาสมาให้ ทั้งหมด หก คลาส หก สไตล์ ที่เราขอบอกเลยว่า ไม่เคยเจอจากเกมไหนมาก่อนแน่นอน
Time for character sheets, baby!
ไม่ว่าจะเป็น Stabbomancer จอมเวทสายย่องเบาพลังโจร The Spore Warden จอมเวทสายธนูพลังเห็ด Spell Shot จอมเวทสายปืนพลังเสก Clawbringer อัศวินสายปะทะ พลังไฟและสายฟ้า The Berserker จอมโหดสายแทงพลังน้ำแข็ง Graveborn จอมเวทสายมืดพลังมาร
I advise that you better be a badass. We're here to slay evil and get gold.
ยังหลากหลายไม่พออีกเหรอ อ่ะ จัดให้ ขอแนะนำระบบ Multi Class ที่จะทำให้เรา Mix and Match หรือไม่ Match ก็ได้ตามใจเอง อัพ skill ผสมกันแบบไม่ต้องคุมโทน เพิ่มอิสระในการปั๊ม combo ขึ้นไปอีกเวล และยังมี Equipment ที่หวือหวาแฟนตาซีกันไปใหญ่ เพราะคราวนี้ไม่ใช่แค่ยิง แต่ยังมีเวทติดตัวกันทุกคลาส จนแทบจะลืมไปเลยว่า นี่หรือคือจักรวาล Borderlands แถมการต่อสู้ระยะประชิดในภาคนี้ บอกเลยว่ามีบทบาทเป็นพิเศษ เพราะอาวุธโจมตีระยะประชิด สามารถ buff เสริมพลังปืน หรือคาถาของเราได้อีกด้วย เวลากระสุนหมดก็หวดเอานี่แหละ อย่างที่แฟนเกมหลายคนทราบว่าการ Shoot and Loot คือหัวใจสำคัญของเกมนี้ โดยเขาก็ได้เพิ่มฟีเจอร์การสไลด์ และโจมตีระยะใกล้ไปที่หีบเปิดง่ายได้ทันตา ไม่ต้องเสียเวลากดปุ่มเป็นแสนๆ loot กันได้อย่างสะใจมากขึ้น
Getting lucky!
เหมาะสำหรับสายซิ่งที่ชอบวิ่งสไลด์ loot ตามฉบับของ Borderlands สาม
Ooh, you found a ward.
ส่วนฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แล้วรู้สึกดีต่อใจซะเหลือเกิน คือการเพิ่มปุ่ม Sell All Junk ไว้ใน Inventory ขายขยะทิ้งได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องเข้าเมนูหน้าตู้อีกต่อไป มันอาจจะฟังเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่การขายขยะทิ้งเนี่ย เป็นอะไรที่ทำโคตรจะบ่อย สาธุเก้าสิบเก้าที่ Gearbox ประทานปุ่มมาให้ นี่แหละสิ่งที่แฟนๆ Borderlands ต้องการมานาน พออัพของจน handsome ก็ต้องลงดันตะลุย Chaos Chamber ที่จะปลดล็อกหลังเคลียร์เนื้อเรื่องหลัก คุณจะได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้น และรางวัลที่คุ้มค่ามากขึ้น สามารถเล่นได้เรื่อยๆ ไม่รู้จบ และถ้าอยากสนุกไปอีกระดับ เราก็ขอแนะนำให้เล่นกับเพื่อน จะแบบสมัครสมานสามัคคี หรือตีกัน จี จี Easy ก็ย่อมได้ ไม่ว่าจะเป็น Local Co-op ที่สามารถแบ่งจอเป็น Split Screen เล่นได้สูงสุดถึง สี่ คน บน Xbox Series S และ X และ PlayStation ไฟว์ และแบ่งได้ สอง คน บน Xbox One และ PlayStation โฟร์ หรือจะเล่นแบบออนไลน์ Co-op ไปแจมกับชาวบ้าน มั่วซั่วกันได้แบบไม่มีเหงา แถมยังรองรับระบบ crossplay เล่นกันได้หมดทุกแพลตฟอร์ม ขอแค่อย่าหัวร้อน ทนความเกรียนของทีน่าให้ได้ก็พอ เห็นพูดเอาใจแฟนเกมมาซะเยอะ แต่อย่าลืมว่าเกมนี้เป็นภาคแยก Stand Alone เนื้อเรื่องเนี่ยคนละไทม์ไลน์กับ Borderlands ภาคหลักเลย ใครยังไม่เคยเล่นมาก่อน อะไรมันจะดีไปกว่าการให้เจ้าทีน่ามารับน้องป้ายยาความเพี้ยน ปูทางเข้าสู่จักรวาลความอลหม่านวายป่วงที่สุดในสามโลก
Prepare to enter a world of fantasy!
Uh, I don't see anything.
You gotta imagine it, knucklehead.
You know, some of you may be asking, Tina, why are there guns in a fantasy world? <laughs> And I am just so glad you asked because shut up your face and get shooting!
Tiny Tina's Wonderlands จิ๋วจี๊ดแสบสะท้านแดนพิศวง เกรียนเซียนทีนพร้อมกัน วันนี้บนเครื่องคอนโซล gen เก่าและใหม่ และ พี ซี ที่ Epic Games Store เกมเมอร์ชาวไทยเตรียมเฮ เพราะนี่เป็นเกมแรกของค่าย ทู เค และแฟรนไชส์ Borderlands ที่รองรับภาษาไทย ทั้งหน้าเมนูและบทพูดซะด้วย ซึมซับความเกรียนกันได้เต็มที่ ไม่มี Lost in Translation ใครจะสอย Edition ไหนก็คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ และสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ และสั่งซื้อเกมไปเรียบร้อย อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมลุ้นรับเสื้อยืด limited Tiny Tina เอ็กซ์ จี Spotted Exclusive สุดๆ มีแค่ หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้น ส่วนรายละเอียดกิจกรรม กดได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นด้านล่าง ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณชอบเกมไหนที่สุดในจักรวาล Borderlands ถ้าคุณรักวิดีโอเกม ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงเกมกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย